สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับข่าวประชาสัมพันธ์จากเทศบาลนครระยองกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เทศบาลนครระยองค่ะมีข่าวประชาสัมพันธ์เร่งด่วนเกี่ยวกับเรื่องของพายุโซนร้อนโนอีนมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ตามประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุระดับสามโซนร้อนโนอีนฉบับที่สิบมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เทศบาลนครระยองมีความเป็นห่วงเป็นใยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนทุกท่าน จึงขอประกาศประชาสัมพันธ์แจ้งให้ประชาชนทุกท่านระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากมีลมกันโชกแรงอาจมีฟ้าผ่า จึงขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง หากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือขอความช่วยเหลือประชาชนโปรดแจ้งได้ที่เบอร์ หนึ่งเก้าเก้า ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลนครระยอง ค่ะและนั่นก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของพายุโซนร้อนโนอีนนะคะ ท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆของเทศบาลนครระยองได้ในระบบเสียงตามสายและช่องทางต่างๆดังนี้ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้ดิฉันปิยนุชพ่วงความสุขต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ